สวัสดีค่ะ สวัสดีพลังงานความสุขนะคะ คลิปนี้อยากทำพลังงานความรัก นะคะ เอาใจ เขาเรียกว่าอะไรเอาใจ พลังงานความรักมันเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ มันเป็นพลังงานที่แข็งแกร่ง มันเป็นพลังงานที่มีพลังอานุภาพมหาศาล นะคะ เวลาเรามีความรักไม่ว่ารักสถานะใดก็แล้วแต่ มันจะ fulfill มันจะมีพลังในการก้าวต่อไป มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีแรงบันดาลใจเนาะ เอาความรักมาเป็นพลังงาน แห่งการ เขาเรียกว่าอะไร ก้าวไปข้างหน้า ความรักทุกๆสถานะนะคะ ดีทั้งหมดนะ เราอย่าคิดว่า เขาเรียกว่าอะไร รักแล้วจะต้องเป็นของฉันผู้เดียว ถ้าเราคิดอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ความรักเนาะ อาจารย์เคยเป็นนะ แล้วพอแบบมาถึงจุดที่เราตื่นรู้แล้ว แล้วเราเลยเข้าใจ จริงๆอะ รักสำคัญแรกที่สุดคือรักตัวเองให้เป็นก่อน ถ้าเรารักตัวเองเป็นนะ เราจะไม่ได้กังวลเลยว่าคนรักของเราจะซื่อสัตย์กับเราไหม เขาจะมีใครไหม เขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม จะไม่คิดเลยจริงๆนะ ถ้าเรารักตัวเองเป็น แต่ถ้าวันนี้เรายังกังวลว่าเอ้ย เขาออกจากบ้านไป เขามีใครหรือเปล่า เขานั่น เขานี่ เขา แอบซ่อนใคร เขา ถ้าเรายังคิดอย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นนะ แสดงว่าไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ความรักละ เพราะว่าเราอะยังรักตัวเองไม่เป็น ถ้าเราคิดอย่างนี้แสดงว่าเราต้องกลับมารักตัวเองให้เป็นก่อน เพราะถ้าเรารักตัวเองเป็น ความรักของเรามันจะเป็นรักที่ มีความสุขอะ เป็นรักที่พอเรามีคนรักอะ เราจะรู้สึก เป็นกำลังใจให้กันและกัน เขาจะอยู่ที่ไหน แม้จะอยู่ห่างไกลกัน เราก็จะไม่มีความกังวลใดๆเลย เราถึงจะขาดการติดต่อ ห่างกันไป เราก็จะรับรู้ว่า มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาอาจจะไม่สามารถติดต่อหาเราในตอนนี้ แต่มันจะเป็นในทางที่ดี มันจะไม่คิดแบบว่าโอ้มีคนอื่นแน่นอน นู่นนี่นั่นแน่นอน เราจะคิดความคิดของเรามันจะเป็นความคิดว่าเป็นห่วงเขา เป็นห่วงในสิ่งที่เขากำลัง ทำอยู่ ห่วงสุขภาพ ห่วงการงาน ห่วงอะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นอย่างนี้ไง ทุกสถานะนะ มันความรักดีทั้งหมด นะคะ ฉะนั้นน่ะ อาจารย์อยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้เรารักตัวเองเป็น กลับมารู้คุณค่าตัวเองเป็น ให้ความรักให้คุณค่ากับตัวเองเป็นนะ แล้วความรักในสถานะใดก็แล้วแต่เราจะมีความสุขทุกๆสถานะเลย จริงๆ เนาะ ที่พูดได้เพราะว่ามันก็ผ่านมา มันผ่านบททดสอบเรื่องนี้มาเยอะจนเราตื่นรู้ ฉะนั้นใครที่มีความรักอยู่นะอาจารย์ขออวยพรให้ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเลื่อนสถานะได้ครองคู่กันอย่างมีความสุข เหมือนสีสับนี้เนาะการเฉลิมฉลองความมั่งคั่งเกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะโอเค คลิปนี้ขอทำสถานะความรักจับไพ่กันสดๆเลยดูซิว่า จักรวาลมีข่าวดีเรื่องความรักใดๆมาบอกเรานะคะดูได้ทุกสถานะนะคะ แล้วแต่ว่าพลังงานจะตรงกับของผู้ใดนะคะคลิปเป็นแรนดอมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวสนใจทักถามปรึกษาดวงส่วนตัวก็แอดบ้านเขียวเนาะ สิ่งดีๆรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่านเนาะอย่าคิดมากถือว่าดูเป็น entertain ก็ได้ เราก็น้อมรับแต่พลังงานดีๆเราเลือกได้นี่อาจารย์บอกแล้วเลือกได้เลือกเอานะคะโอมนาศิวายาโอมนาศิวายาโอมนาศิวายาขอเสียงดังองค์พ่อศิวะได้บอกผ่านไพ่เด็กนี้นะคะขอพลังไพ่ได้บอกว่า ความรักของทุกคนที่ผ่านมาคลิปนี้จะเป็นยังไง พลังงานดีค่ะ โอ้โห เวอร์เวิร์น ดีแบบเวอร์เวิร์น เหรียญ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 นะคะ ความรักเป็นความรักแบบ ไร้ขีดจำกัดรักที่มีการ เรียกว่าอะไรอะ ส่ง เป็นความรักที่มอบคุณค่ามอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะเป็นพลังงานบวกซึ่งกันและกันนะใครยังไม่เจอควรจะเจอนะคะ ใครที่ยังไม่เจอเดี๋ยวคุณจะเจอความรักที่เป็นพลังงานดีๆให้แก่กันพลังงานรับส่งพลังงานดีๆเป็นความมั่งคั่งแบบ infinity เป็นความรักที่ก่อร่างสร้างตัวอย่างมั่นคงเติบโตไปถึง เขาเรียกว่าอะไรขอดูไพ่ใบนี้หน่อย เติบโตไปถึงเขาเรียกว่าอะไร สามารถทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะจากการที่คุณเจอกันแล้วก็ เป็นพลังงานดีๆให้กันแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวทั้งให้ความรักนั้นมั่นคงมีสถานะที่มากขึ้นมากขึ้น หรืออาจจะได้ร่วมธุรกิจกันกับคนรักนะแล้วก็ทำให้เกิด ความมั่นคง ทั้งทางด้าน จิตใจและสถานภาพนะคะใครที่กำลังตกอยู่ energy นี้เหมือน อาจารย์รับรู้เรื่องของความรู้สึกของคนที่แบบ มีความกังวลความเครียดวิตกกังวล จากการที่ ไม่ได้ติดต่อจากคนรักนะมันรับรู้พลังงานนี้นะว่า มันมีการที่แบบ ถูกปิดกั้นกัน ไม่ได้พบเจอกันด้วยอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะ ด้วยอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะขอ confirm ด้วยอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณ จง เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วให้ออกมาจากพลังงานลบนะคะแล้วก็ให้คิดในทางใหม่นะคะอย่าไปกังวลในทางที่ไม่ดีคุณอาจจะ ได้เจอผู้รู้ได้เจอคนที่จะมาให้คำปรึกษาคนที่เขาเรียกว่าอะไร สามารถบอกหนทางให้คุณออกจากความคิดที่อยู่ในความกังวลนี้ได้นะคะคุณแค่มองหานะคะก็คุณจะเจอนะคะหรืออีกไม่นานคุณจะเจอคนที่แบบว่าจิตคุณจะรู้สึกว่าฉันอยากปรึกษาเรื่องนี้กับคนนี้ คนนี้จะทำให้ฉันรู้สึกว่าปลดปล่อยปล่อยวางปล่อยว่างหรือก็แบบว่าทำให้ฉันเมื่อฉันได้คุยได้พูดคุยได้ปรึกษาแล้วฉันจะทำให้ฉันโล่งจาก energy toxic ที่ฉันพบเจออยู่นะคะ เดี๋ยวคุณจะเจอ นะใครที่แบบพลังงานความรักมันแบบว่าถูกปิดกั้น คุณจะเจอนะคะบอกแล้วนะให้รักตัวเองก่อนนะถ้าคุณรักตัวเองคุณจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณเองนะ นะคะ จะได้แบบ ใครหลายๆคนในสถานะความรักจะได้เลื่อนหรือพัฒนาหรือได้เปลี่ยนสถานะ จากที่เป็นอยู่ เพิ่มขึ้น ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นอ่ะดีขึ้นนะคะ เห็นไหม ไพ่ใบนี้มาบอกหมายความว่าใคร ที่ คิดไม่ดี toxic ใดๆกับคุณลับหลังคุณ ถึงเวลาจะเปิดเผยคุณจะรู้ความจริง ถึงเวลาจะเปิดเผยคุณจะรู้ความจริงนะคะถึงเวลาจะเปิดเผยคุณจะรู้ความจริง อันนี้เป็นพลังงานของแบบเหมือน balance อะเหมือนแบบเป็นหยินเป็นหยางซึ่ง มันช่างต่อเนื่องกันจริงๆคุณจะรู้ความจริง อะไรที่ใครปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ทำให้คุณเนี่ยหยุดนิ่งทำให้คุณแบบ ไม่สามารถก้าวไปต่อได้เดี๋ยวคุณจะรู้ความจริง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ที่หลายๆคนกำลังถูกปิดกั้น ไม่รู้เรื่องราวใดๆถูกเมินเฉย ใดๆก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวคุณจะเจอ เดี๋ยวคุณจะเจอคนที่มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากคุยอยากปรึกษากับคนคนนี้ นะคะแล้วคุณจะเจอคำตอบ ที่เขาสามารถให้คำตอบที่เป็นคำตอบที่ เป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องจริงให้คุณคลายกังวลจากเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ คุณจะสามารถออกจากพลังงาน toxic เหล่านี้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะเจอนะคะใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะคุณจะเจอคนที่จะมาให้ ความปรึกษา ที่นำพาไปสู่เรื่องราวที่ดีพลังงานบวกๆทำให้คุณออกจากพลังงานลบได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณแค่ เหมือนถูกปิดกั้น สับสน จริงๆก็บางคนก็ปิดกั้นตัวเองเลยนะ <laughs> บางคนก็ปิดกั้นตัวเองเลยนะ แต่คุณจะสามารถก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้แน่นอน คุณจะก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้แน่นอน เพราะคุณมีความเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีสมอง มีสติปัญญา อุ๊ยขออาจารย์ขอโทษถ้ามันพูดแล้วรุนแรงไปเนาะ ขอโทษทีค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าคุณมี ญาณปัญญาญาณนะ เพียงแต่ว่าบางทีคนเราอาจารย์ก็เป็น มันแบบมีความทุกข์มีความกังวลอยู่ มันก็เลยปิดกั้นปิดโอกาสปิดสมองตัวเองอะทำให้เราอะไม่สามารถคิดอะไรออกได้ อาจารย์เคยเป็นอยู่เหมือนมีอะไรมาบังตาเรานะ เดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือเกิดขึ้น ช่วยเหลือในด้านเนี่ยไพ่ช่วยเหลือมาเยอะมากเลยนะ ที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือที่จะทำให้คุณอะสามารถก้าวผ่านเรื่องราวหรือ toxic ต่างๆออกไปได้นะคะไพ่ช่วยเหลือมาเยอะมากเลยโหยินดีกับทุกคนด้วยที่ใครกำลังตกอยู่ใน energy ของการแบบว่า ถูกปิดกั้นถูกปิดบังเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ทำให้เราคิดมากเป็นกังวลคุณจะพบเจอ คนที่จะมา ให้คำแนะนำให้แนวทางเราได้เนาะ ทำให้คุณก้าวหรือพัฒนาต่อไปข้างหน้าได้จริงๆนะคะแบบจริงๆนะเพราะว่าถึงเวลาแล้วนะคะแล้วไปในทางทิศทางที่ดีด้วยแล้วไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ ชอบไพ่ใบนี้มากเลยไปทิศทางที่ดีคุณจะได้รับข่าวดี นะคะหลังจากคุณแบบว่าพบเจอคนที่มาให้ข้อมูลให้ความ กระจ่างความโล่งใจกับคุณนะคะ แล้วคุณจะเจอข่าวดีคุณจะได้พบเจอข่าวดีจะมีคนนำข่าวดีมาฝากคุณนะคะมาให้คุณนะคะให้คุณหลุดพ้นจากพลังงานที่มันทำให้คุณ สับสนพลังงานเขาเรียกว่าอะไร ความลับ toxic ต่างๆที่มันถูกปิดบังอยู่คุณจะกระจ่างคุณจะโล่งเลยจะได้รับข่าวดีจากสิ่งเหล่านี้นะคะสิ่งที่คุณเป็นกังวลอยู่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เป็นข่าวดีที่ดีมากเป็นข่าวดีที่ดีมาก โห 1 2 3นี่ไง โห1 4ตัวกด1 1 1 4ตัวเข้ามาเลยเนี่ยจักรวาลมาบอกแล้ว จักรวาลมาบอกแล้วนะคะว่า ใครที่กำลังมีพลังงานความรักที่มันแบบเป็นพลังงาน toxic พลังงานที่ไม่รู้สึกไม่สมหวังไม่ถูกใจนะคะคุณจะได้หลุดพ้นมันแน่นอนคุณจะเจอคนที่ เรารู้สึกได้ว่าเราอยากปรึกษากับคนคนนี้เราจะทำให้เราโล่งใจได้รับพลังงานบวกบวกบวกกลับมานะคะกด111เข้ามาได้เลยเนี่ยจักรวาลมาบอกแล้วคุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทางแล้วนะคะเมื่อคุณได้พบเจอได้รับคำปรึกษาคุณจะตื่นรู้ขึ้นมาแล้วเข้าใจ เหตุการณ์มากขึ้นว่าทุกอย่างมันต้อง มีเวลาของมัน ที่จะก้าวผ่านและพบโอ้โห ตรงไหมล่ะ เห็นไหมตรงไหมล่ะ ทุกอย่างมีเวลาของมันที่จะก้าวผ่านแล้วก็ ไปสู่จุดที่ดีที่สุดคือความรักแบบ infinity ความรักที่เป็นรักที่ถูกใจรักที่ พบเจอกันแล้วมีความสุขความสมหวังคุณจะเจอ ได้คนรักกลับมาได้คนรักที่ดีกลับมา เป็นความมั่งคั่งให้กับเราเป็นความรักที่ มั่นคงมีความรักที่ มีคอมมิตเมนต์ที่ดีต่อกัน นะคะ ที่เป็นความรักที่แบบมันเหมือนกับว่า เป็นความรักที่แบบ support เหมือนที่อาจารย์บอกที่แรกซึ่งกันและกัน เพียงเดี๋ยวคุณจะเจอคน จิตของคุณนะมันจะรู้สึกอยากได้รับคำปรึกษาจากคนคนนี้อยากพูดคุยอยากทำให้ตัวเอง ได้คลายปมที่อยู่ในใจถ้าคุณจะคลายปมจะพบเจอข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณนะคะเห็นไหม จักรวาลมาบอกแล้วว่าคุณมาถูกทางแล้วคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คุณออกจาก energy ที่มันเป็นพลังงานลบนะเห็นไหม เห็นไหมคุณจะพบเจอ คนคนนั้นนะที่จะมาให้คำปรึกษา ที่ดีให้คุณน่ะอยู่ที่ว่าคุณจะรับโอกาสนั้นไปไหมเนี่ยโอ้โห คุณจะเจอคนคนนั้นหลังจากจบคลิปเนี้ย คุณจะรู้สึกแบบว่า ฉันรู้สึกอยากจะคุยกับคนคนนี้ ที่ จะให้คำปรึกษาที่ดีกับฉันเพื่อให้ฉันผ่านพ้น energy toxic ในพลังงานความรักของฉันให้ฉันได้ก้าวผ่านและให้ฉันรู้ว่าฉันจะต้องทำสิ่งใดต่อไปดีนะคะ จากการที่ฉันได้พบเจอหรือฉันกำลังวิตกกังวลอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะคะ เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วนะคะถึงเวลาแล้วนะคะอย่ากังวลเลยเดี๋ยวจะพบเจอ คนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาจะให้ความกระจ่างความโล่งใจความให้คุณหายความกังวลใจเนี่ย จักรวาลมาบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว ไม่ต้องกังวลเลย ให้ใต้สำรับก็เป็นพลังงานดีพลังงานแห่งการ ได้เริ่มต้น energy ใหม่ๆได้รับพลังงานบวก เดี๋ยวคุณจะได้รับพลังงานบวกแต่คลิปนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้รับพลังงานบวกบวกบวกไปเลยนะคะ สิ่งใดที่คุณเผชิญอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อคุณได้ผ่านบททดสอบในกาลเวลาที่เขาได้ส่งมาให้คุณแล้วคุณยอมรับมันแล้วคุณก็พัฒนาตัวเองเพื่อตื่นรู้คุณจะเจอ ความรักที่มันเป็นแบบโหความรักที่มั่นคง คนรักที่ดีคนรักที่แบบจะก้าวไปด้วยกันแบบ infinity แบบไร้ เขาเรียกว่าอะไรไร้เงื่อนไข เป็นความรักแบบนั้นอะรักที่ดีอะรักที่ทำให้คุณมีความสุขความสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็แล้วแต่นะ คลิปนี้มีใจมีความรู้สึกว่าคุณมาถูกทางแล้ว จักรวาลมาบอกคุณนะคะกดตองหนึ่งเข้ามา1114ตัวเลยโอ้โหเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนกลับมารักตัวเองกลับมาให้คุณค่าตัวเองกลับมา นิ่ง กับตัวเองเยอะๆแล้วคุณจะพบเจอหนทางที่คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกจาก energy toxic ความกังวลใจที่บางทีคุณก็กังวลใจไปเองด้วย บางคนก็อาจจะเป็นความกังวลใจของคุณเองด้วยนะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะพบเจอสิ่งดีๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ลายพลังงาน toxic ของคุณเพื่อรับพลังงานความรักความสุขความสมบูรณ์ที่ จักรวาลได้มาบอกแล้วว่า ให้คุณมีเขาเรียกว่าอะไร มีสติกับตัวเองกลับมานิ่งมานั่ง รู้ตัวเองก่อน มารู้ตัวเอง แล้วคุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกลับมารักตัวเองเยอะๆนะใครที่มี energy toxic ในความรักกลับมารักตัวเองเยอะๆนะคะแล้วคุณจะเจอ อะไรที่ดีมากๆที่คุณแบบ จะกลับมาขอบคุณ ในวันที่คุณแบบเหมือนมีความทุกข์ใจอ่ะ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ฉันคงไม่เจอเหตุการณ์ที่ดี มาก มากๆในวันนี้แบบนั้นเลยค่ะ อาจารย์สัมผัสได้แบบนั้นนะคะขอให้คุณทุกคนน้อมรับพลังงานบวกพลังงานดีๆพลังงานของ ความสำเร็จความสมหวังในความรัก ที่พบเจอคู่รักที่เป็นคู่รักที่ถูกใจคู่รักที่มาสร้างสมบุญบารมีด้วยกันนะคะ ความรักที่มั่นคงเนาะน้อมรับพลังงานดีๆไปค่ะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสมหวังทุกด้านของชีวิต ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะ มันต้องเกิดอยู่แล้วแต่ว่าเราน่ะได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเรานะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะคะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีทั้งหมดนะคะเพียงให้เรามองหาในจุดดีโอกาสดีๆจากวิกฤตนั้นแล้วคุณจะพบเจอนะคะ รักทุกคนนะคะมีความสุขมากๆค่ะ